สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าการตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยบางทีมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิด
ครับ
ทำไมบางครั้งเราถึงเลือกตัวเลือก A ทั้งที่ลึกๆอาจจะชอบ B มากกว่า หรือทำไมยอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิด เพื่ออะไรบางอย่างที่เราก็ไม่ได้แน่ใจว่าต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
อือฮึ
คำถามคือการตัดสินใจของเรามันเป็นของเราจริง ๆ แค่ไหนกันแน่คะ
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีพลังบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็น คอยชี้นำการตัดสินใจของเราอยู่เบื้องหลังเสมอเลย
พลังที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็คือบริบทแล้วก็การเปรียบเทียบครับ เราแทบไม่เคยประเมินอะไรโดยตัวของมันเองโดด ๆ เลยนะ
อ๋อ
แต่เรามักจะเข้าใจแล้วก็ตัดสินคุณค่าของสิ่งต่างๆ ผ่านการเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นที่อยู่รอบๆ ข้างมันเสมอเลยครับ
น่าสนใจจังค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ โดยใช้ข้อมูลเชิงลึกจากงานศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม
ครับผม
ซึ่งเป็นสาขาที่ศึกษาว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์เราตัดสินใจกันยังไง คือหลายครั้งก็ดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แต่กลับคาดเดาได้ซะงั้น
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจกลไกสำคัญสำคัญสองอย่าง อย่างแรกก็แนวคิดเรื่องสัมพัทธภาพหรือ relativity นะครับ
ค่ะ สัมพัทธภาพ
คือการที่ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันไปหมดเลย แล้วก็อีกอย่างคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าตัวล่อ หรือ decoy effect
ตัวล่อ
ครับ ซึ่งมันส่งผลต่อการเลือกของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลย มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่มักไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่
อืมฮึ
จนกว่าจะได้เห็นสิ่งนั้นในบริบทของการเปรียบเทียบกับอย่างอื่นก่อน
ใช่ครับ เหมือนต้องมีตัวเทียบ
ใช่ค่ะ เหมือนเวลาเราจะซื้อจักรยานสักคัน ตอนแรกอาจจะงงๆ ไม่รู้จะเอายังไงดี แต่พอเห็นนักแข่งใช้รุ่นไหน หรือเพื่อนมีแบบไหนเราถึงจะเริ่มอ้อแบบนี้น่าจะดี แบบนั้นน่าจะเหมาะ
ถูกต้องเลยครับ คือสมองเราเนี่ยถูกสร้างมาให้คิดเชิงเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ มีวงกลมสีเทาสองวงขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ
ค่ะ
วงหนึ่งอยู่ท่ามกลางวงกลมสีดำที่ใหญ่กว่ามากๆ หลายๆ วง อีกวงอยู่ท่ามกลางวงกลมสีดำที่เล็กกว่าหลาย ๆ วง
นึกภาพออกค่ะ
เราจะมองเห็นว่าวงกลมสีเทาที่อยู่กับวงใหญ่อะ
ค่ะ
มันดูมีขนาดเล็กกว่าวงกลมสีเทาที่อยู่กับวงเล็ก
จริงด้วยทั้งที่มันเท่ากัน
ทั้งที่จริง ๆ มันเท่ากันเป๊ะเลย หลักการเปรียบเทียบแบบนี้มันทำงานกับทุกอย่างในชีวิตเราเลยครับ ไม่ใช่แค่ขนาดนะ
ค่ะ
แต่รวมถึงราคา คุณภาพ ความน่าดึงดูดเราเปรียบเทียบงานกับงาน วันหยุดกับวันหยุดไวน์ขวดนี้กับขวดนั้นอยู่เสมอเลย นี่คือธรรมชาติของสัมพัทธภาพครับ
พอพูดถึงเรื่องเปรียบเทียบแล้ว มันมีตัวอย่างคลาสสิกอันนึงที่ดังมาก ๆ เลย คือกรณีการสมัครสมาชิกนิตยสาร The Economist
อ๋อครับครับเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ที่เคยมีคนเจอตัวเลือกแบบนี้บนเว็บไซต์ค่ะ มี 3 ตัวเลือกนะ
ครับ
1. สมัครสมาชิกออนไลน์อย่างเดียว 59 ดอลลาร์
อืม
2. สมัครสมาชิกแบบสิ่งพิมพ์อย่างเดียว 125 ดอลลาร์
ครับ
3. สมัครสมาชิกแบบสิ่งพิมพ์และออนไลน์ 125 ดอลลาร์
อันนี้ชัดเลย
เห็นแบบนี้แล้วตัวเลือกที่ 2 ที่ให้แค่สิ่งพิมพ์ในราคา 125 เนี่ย มันดูแปลกๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดูไม่คุ้มเลย
เพราะจ่ายเท่ากันก็ได้ทั้งสิ่งพิมพ์และออนไลน์ในตัวเลือกที่ 3
นี่แหละครับเลยครับคือว่าตัวล่อหรือ Decoy Effect ตัวเลือกที่ 2 เนี่ย สิ่งพิมพ์อย่างเดียว มันดูเหมือนไม่มีใครน่าจะเลือก แต่การมีอยู่ของมันน่ะสำคัญมาก
สำคัญยังไงคะ
เพราะมันทำให้ตัวเลือกที่ 3 คือสิ่งพิมพ์บวกออนไลน์ ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เมื่อเทียบกับตัวเลือกที่ 1 ที่เป็นออนไลน์อย่างเดียว
อ๋อ
ทำไมล่ะ เพราะเมื่อเราเปรียบเทียบตัวเลือกที่ 2 กับ 3 ซึ่งราคามันเท่ากันไงครับ 125 ดอลลาร์เท่ากัน
ค่ะ
การได้ออนไลน์เพิ่มเข้ามาในตัวเลือกที่ 3 มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนได้มาฟรี
อ๋อ เหมือนเป็นของแถม
ใช่ครับทำให้ตัวเลือกที่ 3 ดูคุ้มค่าสุดๆ ไปเลย เมื่อเทียบกับความรู้สึกตอนมองแค่ตัวเลือก 1 กับ 3 นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมันสร้างจุดเปรียบเทียบที่ชัดเจนขึ้นมาให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็มีการทดลองเรื่องนี้กับนักศึกษา MBA ที่ MIT ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีครับ
ผลเป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ เขาทดลองโดยแบ่งนักศึกษาเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกให้เห็น 3 ตัวเลือกเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย
ค่ะ
ผลก็คือมีแค่ 16%เลือกออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครเลยเลือกสิ่งพิมพ์อย่างเดียว คือ 0%
ไม่มีเลย
ครับ และส่วนใหญ่มากๆถึง 84%เลือกแบบผสม คือสิ่งพิมพ์บวกออนไลน์
โห 84%
แต่พอเอากลุ่มที่ 2 มาให้เห็นแค่ 2 ตัวเลือก โดยตัดตัวล่อคือไอตัวเลือกสิ่งพิมพ์อย่างเดียวออกไป
ค่ะ ตัดเบอร์ 2 ออก
ใช่ครับ ผลกลับตาลปัตรเลย คราวนี้กลายเป็นว่า 68%เลือกออนไลน์อย่างเดียว
โห เยอะขึ้นมาก
แล้วก็มีเพียง 32%ที่เลือกแบบผสม
84%เหลือ 32%ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แค่เอาตัวเลือกที่ดูไม่มีประโยชน์ออกไปตัวเดียวเนี่ยนะ
ครับ เหลือเชื่อเลย
แสดงว่าไอ้ตัวล่อเนี่ยที่ดูด้อยกว่าอย่างชัดเจน มันมีพลังผลักดันให้คนยอมจ่ายแพงขึ้นได้จริง ๆ สินะคะ
ใช่ครับ และหลักการที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นก็คือ เราไม่ได้แค่เปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะครับ แต่เรามีแนวโน้มที่จะโฟกัสไปที่การเปรียบเทียบสิ่งที่มันเปรียบเทียบกันง่าย
อ๋อ เทียบง่ายๆก่อน
ๆใช่ครับ และก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบสิ่งที่มันดูต่างกันเกินไป หรือว่าเปรียบเทียบยาก
อืมอืม
ลองนึกถึงตอนเลือกซื้อบ้านดูนะครับ สมมุติว่ามี 3 หลังที่น่าสนใจ ราคาใกล้ ๆ กันเลย
ค่ะ
หลังแรกเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น อีก 2 หลังเป็นสไตล์ colonial แต่ว่าบ้าน colonial หลังหนึ่งอันนี้คือตัวล่อของเรานะ
ค่ะ ตัวล่อ
หลังคาต้องซ่อมนิดหน่อย เจ้าของเลยลดราคาให้เล็กน้อย
อ่า พอจะเดาทางได้เลยค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เลือกบ้านโมเดิร์นก่อน
ครับ
เพราะมันดูต่างจากอีกสองหลัง เปรียบเทียบยากนิดหนึ่ง แล้วก็คงไม่เลือกบ้านโคโลเนียลที่ต้องซ่อมหลังคาด้วย
ใช่
แต่จะเลือกบ้านโคโลเนียลหลังที่สภาพดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะมันเปรียบเทียบง่ายที่สุดไงครับ บ้านโคโลเนียลสภาพดี กับบ้านโคโลเนียลที่ต้องซ่อม
ชัดเจน
มันชัดเจนว่าแบบไหนดีกว่าทำให้บ้านโคโลเนียลสภาพดี กลายเป็นตัวเลือกที่ดูน่าดึงดูดที่สุดไปโดยปริยายเลย
ทั้งๆที่จริง ๆ บ้านโมเดิร์นอาจจะดีเข้ากันหรือดีกว่าก็ได้
ก็เป็นไปได้ครับ แต่พอมันเปรียบเทียบยากกว่า เราเลยอาจจะมองข้ามมันไป
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเทคนิคตัวล่อนี่ ยิ่งน่าจะถูกใช้กันเยอะในโลกธุรกิจมากๆเลยนะคะเนี่ย
เยอะมากครับ เราจะเห็นกลยุทธ์นี้ได้ทั่วไปเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะร้านขายทีวี ที่อาจจะตั้งราคารุ่นที่เขาอยากขายที่สุด ให้อยู่ตรงกลางๆหน่อย
อ๋อ ไม่ถูกไม่แพง
ใช่ครับทำให้ดูไม่ถูกไม่แพงเกินไป เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นที่ถูกกว่า หรือแพงกว่าไปเลย หรืออย่างเมนูร้านอาหารหรูๆที่อาจจะใส่เมนูที่แพงสุดๆ
ค่ะ
เข้าไปสักจานหนึ่งคือไม่ได้หวังให้คนสั่งเท่าไหร่หรอกครับ
อ้าวแล้วใส่ทำไมคะ
เพื่อให้เมนูที่แพงรองลงมา ซึ่งร้านอาจจะตั้งราคาให้ได้กำไรดีกว่า ดูสมเหตุสมผลแล้วก็น่าสั่งมากขึ้นไงครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ หรือแม้แต่เรื่องเครื่องทำขนมปังของวิลเลียมโซโนมาที่เคยได้ยินมา
ค่ะ
คือตอนแรกเขามีรุ่นเดียว ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอเขาเพิ่มรุ่นที่มันใหญ่กว่า และแพงกว่าเดิมเข้ามาอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
คนกลับหันมาซื้อรุ่นแรกมากขึ้นซะงั้น
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
เพราะตอนนี้มันมีตัวเปรียบเทียบแล้วไงครับทำให้รุ่นแรกที่เคยดูโดดๆ ตอนนี้ดูคุ้มค่าขึ้นมาทันที เมื่อเทียบกับรุ่นที่แพงกว่า
โห หลักการเดียวกันเป๊ะเลย มีกระทั่งคำแนะนำติดตลกเรื่องการไปงานหาคู่เลยนี่คะ
ครับ ยังไงนะครับ
ที่เขาบอกว่าควรชวนเพื่อนที่หน้าตาคล้ายๆเราแต่ดูด้อยกว่าเรานิดหน่อยไปด้วย
อ๋อ ครับครับ
เพื่อเป็นตัวล่อลบหรือแลดอยู่ด้วย ให้เราดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับเพื่อนคนนั้น
ครับ
อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย คือสร้างจุดเปรียบเทียบที่ทำให้ตัวเลือกที่เราต้องการน่ะดูดีขึ้น แต่ทีนี้ครับ การเปรียบเทียบหรือสัมพัทธภาพเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ด้านที่เอาไปใช้ประโยชน์ทางการตลาดนะ
ค่ะ
มันมีด้านมืดที่ส่งผลต่อความรู้สึกและความสุขของเราโดยตรงด้วยเหมือนกัน
ด้านมืดหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงความอิจฉาริษยา แล้วก็ความไม่พอใจในสิ่งที่เรามีครับ
อ๋อ
เพราะเราอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาไงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรื่องเล่าของพนักงานบริษัทลงทุนคนหนึ่งที่เขาได้เงินเดือนปีละตั้งเกือบ300,000เหรียญสหรัฐ
ครับ ซึ่งเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ ถือว่าสูงมากแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีความสุขแถมยังบ่นเรื่องเงินเดือนตลอดเวลา
เอ้าทำไมล่ะครับ
เพียงเพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะข้างๆ ที่เขาคิดว่าไม่ได้เก่งกว่าตัวเองเลยสักนิดนึง กลับได้เงินเดือน 310,000 เหรียญ
โอ้โห
คือส่วนต่างมันนิดเดียวเองนะคะ เมื่อเทียบกับรายได้ทั้งหมด แต่แค่นั้นมันทำให้เขาทุกข์ได้
ใช่เลยครับ นั่นคือพลังของการเปรียบเทียบในทางลบเลย เรื่องนี้มันสะท้อนไปถึงปรากฏการณ์ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะ
อย่างตอนที่สหรัฐเริ่มมีการบังคับเปิดเผยเงินเดือน CEO ในปี 1993
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเขาตั้งใจว่าจะช่วยควบคุมค่าตอบแทนผู้บริหารไม่ให้สูงเกินไป
ค่ะ ดูสมเหตุสมผลดี
แต่ผลกลับตรงกันข้ามเลยครับ พอเงินเดือนกลายเป็นข้อมูลสาธารณะ CEO ทั้งหลายก็เริ่มเปรียบเทียบกันเองใหญ่เลย
อ๋อ
อ้าวทำไมคนนั้นได้เยอะกว่าฉันล่ะ สุดท้ายก็พากันเรียกร้องค่าตอบแทนสูงขึ้นไปอีก
กลายเป็นว่าผลักดันให้สูงขึ้นไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ จนปัจจุบันช่องว่างระหว่างเงินเดือน CEO กับพนักงานทั่วไป มันถ่างออกไปมากกว่าเดิมเยอะมากเลย จากประมาณ 131 เท่าในปี 93 กลายเป็น 369 เท่าในปัจจุบัน
โห นึกถึงคำคมของ H.L. Mencken เลยค่ะ ที่เขาบอกว่า ความสุขของผู้ชายวัดได้จากว่าเขาหาเงินได้มากกว่าสามีของน้องสาวภรรยาหรือเปล่า
ครับครับ อันนั้นก็คลาสสิก
ฟังดูตลกนะคะ แต่มันก็สะท้อนว่าเรามักจะเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในวงสังคมใกล้ตัวเราจริงๆ
ถูกต้องครับ และผลกระทบมันกว้างกว่าแค่ความรู้สึกส่วนตัวนะ การเปรียบเทียบเรื่องความมั่งคั่ง หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า keeping up with the Joneses เนี่ย
ค่ะ การเทียบกับเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ มันทำให้คนรู้สึกจนทั้งที่จริง ๆ อาจจะไม่ได้จนเลยในทางปฏิบัติ แค่รู้สึกว่าตัวเองมีน้อยกว่าคนอื่นที่รู้จัก
อืม
และบางทีก็นำไปสู่การตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้เลยนะครับ เช่น มีเรื่องเล่าถึงหมอที่เคยใฝ่ฝันอยากทำงานวิจัยเพื่อรักษามะเร็ง
ค่ะ เป็นความฝันที่ดีมาก
แต่สุดท้ายก็เบนเข็มไปทำงานสายการเงินที่ Wall Street เพราะเห็นเพื่อนร่วมรุ่นที่ไปทางนั้นน่ะร่ำรวยมีเงินมีทองมากกว่าเยอะ
โห การเปรียบเทียบมันมีพลังเปลี่ยนความฝันได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ มันน่ากลัวตรงนี้แหละ
ฟังดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วเราพอจะมีวิธีรับมือกับเจ้าสัมพัทธภาพนี้บ้างไหมคะ จะทำยังไงให้เราไม่ตกเป็นทาสของการเปรียบเทียบมากเกินไป
ก็มีคำแนะนำอยู่ครับ อย่างแรกเลยคือ พยายามควบคุมวงจรการเปรียบเทียบของตัวเองให้ได้
ควบคุมวงจร
ครับ มีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่เขาตัดสินใจไม่ซื้อรถ Porsche Boxster ทั้งที่มีกำลังซื้อนะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะเขากลัวว่าถ้าซื้อ Boxster มาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องอยากได้รุ่น 911 ที่แพงกว่าเดิม
อ๋อ
พอมี 911 ก็อาจจะมองไปถึง Ferrari คือมันไม่มีที่สิ้นสุด เขาเลยเลือกที่จะตัดวงจรนี้ตั้งแต่ต้นเลย
เข้าใจเลยค่ะ บทเรียนก็คือ ยิ่งมียิ่งอยากได้มากขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะเราจะเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับกลุ่มคนที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น การตระหนักรู้แล้วก็พยายามพอใจในสิ่งที่มีอยู่จึงสำคัญมากครับ
การตัดวงจร น่าสนใจค่ะ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
อีกวิธีคือการพยายามเปลี่ยนมุมมองจากการมองแบบแคบๆเฉพาะหน้าไปสู่ภาพที่กว้างขึ้นครับ
มองภาพกว้างขึ้น
ครับ มีตัวอย่างคลาสสิกเรื่องการตัดสินใจซื้อของสองอย่างนี้ครับ ลองฟังดูนะ
ค่ะ
สถานการณ์แรก คุณจะซื้อปากกาแท่งละ 25 ดอลลาร์ แต่บังเอิญรู้ว่ามีอีกร้านหนึ่งอยู่ห่างออกไปขับรถประมาณ 15 นาที ขายปากกาแท่งเดียวกันนี้ในราคาแค่ 18 ดอลลาร์ คุณจะยอมเสียเวลาขับรถไปไหมครับ เพื่อประหยัด 7 ดอลลาร์
อืม 7 จาก 25 ดูเยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะไปค่ะ
โอเคครับ ทีนี้สถานการณ์ที่ 2 คุณจะซื้อชุดสูทราคา 450 ดอลลาร์ แต่ก็รู้ว่ามีอีกร้านที่อยู่ห่างออกไป 15 นาทีเหมือนกัน ขายชุดสูทตัวเดียวกันในราคา 443 ดอลลาร์ คุณจะยอมเสียเวลาขับรถไปไหมครับ เพื่อประหยัด 7 ดอลลาร์
เออ 7 จาก 450 มันดูน้อยนิดมากเลยค่ะ เมื่อเทียบกับราคาสูท คงไม่ไปค่ะ เสียเวลา
เห็นไหมครับ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันคือการประหยัดเงิน 7 ดอลลาร์เท่ากันเป๊ะเลย แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีเท่ากันเป๊ะ
จริงด้วย ไม่ทันคิดเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือการคิดแบบสัมผัสโดยไม่รู้ตัว เราเปรียบเทียบส่วนลด 7 ดอลลาร์กับราคาตั้งต้นของสินค้า แทนที่จะเปรียบเทียบ 7 ดอลลาร์กับเวลา 15 นาทีของเรา
อ๋อ
ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองให้กว้างขึ้น ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า เวลา 15 นาทีของฉัน มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 7 ดอลลาร์ โดยไม่ต้องไปสนใจว่ากำลังซื้ออะไรอยู่
ค่ะ
เราอาจจะตัดสินใจได้สมเหตุสมผลมากขึ้น และคำตอบก็อาจจะเหมือนกันทั้งสองสถานการณ์ก็ได้จริงไหมครับ
จริงค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วการเข้าใจเรื่องสัมพัทธภาพแล้วก็ตัวล่อเนี่ย มันช่วยให้เราตระหนักว่าการตัดสินใจต่างๆ ของเรา มันไม่ได้มีเหตุผลบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่เราคิดเสมอไปใช่นะคะแต่มันสามารถถูกบิดเบือนหรือแบบถูกนัดได้ง่าย
ใช่ครับ
ๆ ด้วยวิธีการนำเสนอ ด้วยบริบท แล้วก็ด้วยการเปรียบเทียบที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ มาถึงตรงนี้เราลองสรุปบทเรียนสำคัญๆที่ได้จากการพูดคุยกันวันนี้ก็ดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับ หัวใจคือการเปรียบเทียบ เราตัดสินคุณค่าและเลือกสิ่งต่างๆ โดยอิงจากการเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นเสมอ ไม่ใช่จากคุณค่าที่แท้จริงในตัวมันเอง
ค่ะ ข้อ 2ล่ะคะ
หลุดขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะมันช่วยให้การเปรียบเทียบง่ายขึ้น
ค่ะ ข้อ 3
ข้อ 3 ความไร้เหตุผลที่คาดเดาได้ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันเป็นรูปแบบที่คาดการณ์ได้ เพราะมันฝังอยู่ในวิธีที่สมองเราประมวลผลข้อมูล แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ
อืเป็น pattern
ใช่ครับ ข้อ 4 ด้านมืดของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างต่อเนื่อง อาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจ ความอิจฉา และการตัดสินใจที่มุ่งไปที่สถานะมากกว่าความสุขที่แท้จริงของเรา
และข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อ 5 ทางออกที่เป็นไปได้ ก็คือการตระหนักรู้ถึงกลไกเหล่านี้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เราสามารถพยายามควบคุมวงจรการเปรียบเทียบ แล้วฝึกมองภาพรวมให้กว้างขึ้น เพื่อลดอิทธิพลของการเปรียบเทียบเฉพาะหน้าลงได้บ้างครับ
การทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนที่มีเหตุผลเต็มร้อยในทุกการตัดสินใจหรอกค่ะ
ครับ คงยาก
แต่มันน่าจะช่วยให้เรารู้ทันความคิดอคติ แล้วก็อารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ สามารถตั้งคำถามกับการตัดสินใจของตัวเองบ่อยขึ้น
ใช่ครับ
แล้วบางทีอาจจะช่วยให้เราไม่ตกหลุมพรางทางการตลาด หรือหลุมพรางทางอารมณ์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบได้ง่ายเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในเมื่อการตัดสินใจและความต้องการของเรา มันผูกติดอยู่กับบริบทและการเปรียบเทียบอย่างแยกไม่ออกแบบนี้ มันจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะค้นพบ หรือเข้าถึงความต้องการที่แท้จริง ลึกๆของตัวเองได้จริง ๆ โดยปราศจากอิทธิพลเหล่านี้
อืม
หรือว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เราเรียกว่าความต้องการที่แท้จริงนั้น มันอาจจะไม่มีอยู่เลยก็ได้ เป็นแค่สิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นจากการเปรียบเทียบในแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอเท่านั้น
โอ้เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ลองนำแนวคิดเรื่องสัมพัทธภาพและตัวล่อนี้ ไปสังเกตการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ